ธรบำรุงเมืองครับ วันนี้ครับเรามีมวยสากลสมัครเล่นมาให้ชมกันอีกแล้วครับเป็นรายการชิงแชมป์เยาวชนเอเชียครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เป็นการแข่งขันในวันนี้ที่ผ่านมานี่แหละครับในช่วงบ่ายครับ มีนักชกไทยขึ้นชกในช่วงบ่ายนี้สองคนด้วยกันครับ มาดูกันในรุ่น Light Flyweight ครับ สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า กิโลกรัมครับ นักชกไทยอยู่ในมุมแดงครับธานี นะรินรัมย์ครับ ก็ รอบที่แล้วนี่ก็ชนะมาแบบ หืดขึ้นคอเหมือนกันครับ ไฟนี้ครับในรอบรองชนะเลิศครับวันนี้ ทั้งคู่นี่มีเหรียญทองแดงตุนอยู่แล้วครับใครชนะนี่ก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศทันทีครับ ธานีในมุมแดงครับเจอกับนักชกจากคาซัคสถานครับในมุมน้ำเงินนี่แหละครับ Yertugan Zeinlinov ครับจากคาซัคสถานครับ ก็ต้องบอกว่านักมวยจากคาซัคสถานนี่ก็เป็นของแข็งครับเป็นตัวเต็งในทุกรุ่นเลยครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งของร่างกายครับ ดูครับความหนาความใหญ่นี่ได้เปรียบนักชกไทยอย่างเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับ Yertugan Zeinlinov ครับ มาดูยกแรกกันเลยครับ เยอร์ตูการแกเดินเข้าใส่เลยครับธานีนี่เป็นมวยซ้ายครับ โอ้โหโดนตัดลำตัวไปก่อนเลยครับสำหรับธานีครับ พยายามเข้าวงในครับธานี เยอร์ตูการนี่บวกแต่โดนนี่ครับเข้ามาโดนหมัดของธานีไปก่อนเลยครับทักทายครับ แหมเดินเข้ามาโดนครับ ธานีออกหมัดได้แม่นยำครับจังหวะ ซ้ายขวาครับซ้ายลำตัวต่อยขวาด้านบนครับ เยอร์ตูการก็ค่อยๆขยับเข้าหาครับ แหมเดินมาโดนอีกแล้วครับสำหรับเยอร์ตูการนี่ครับ ธานีเปิดฉากยกแรกได้สวยครับ หนึ่งสองนี่ทำได้ดีครับซ้ายขวา เดินเข้ามาครับเยอร์ตูการโดนซ้ายเข้าหน้าอีกแล้วซ้ายลำตัว ธานีครับ ธานีต่อยซ้าย ซ้ายโดนใบหน้าหงายเลยครับมาอีกแล้วครับซ้ายของธานี พอต่อยได้แล้วก็ขยับหนีครับ เข้ามาจับครับเยอร์ตูการ ก็นักมวยไทยทั้งสามคนที่ทำการชกในรอบรองเนี่ยเจอกับนักชกจากคาซัคหมดเลยครับทั้งสามคนก็ถือว่าเจอของแข็งครับ ในปีนี้ก็เจ้าภาพครับสำหรับไทยครับ ส่งแปดรุ่นครับ ได้เหรียญรางวัลเพียงแค่สามรุ่นครับที่เหลือเข้ามาในรอบรองครับ เยอร์ตูการครับเดินชนครับตอนนี้ธานีก็ ดักต่อยสลับถอยไปโอ้โหเสียหลักครับแหมโดนจังหวะ เสียเหลี่ยมนิดหน่อยครับเยอร์ตูการ ต่อยกันในอินดอร์ครับแอร์เย็นฉ่ำครับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ ธานีครับโดนบุกเหมือนกันครับเยอร์ตูการแกเข้ามาบวกวงในครับพยายามต่อยหน้าแล้วตามด้วยหมัดอัปเปอร์คัตครับ แต่ความแรงหมัดนี่ยังไม่เท่าไหร่ครับ ธานียังหลบได้ครับ ธานีครับชื่อเดิมสมัยต่อยมวยไทยก็คือเพชรธานีสอสัมพันธ์ครับ มาหันมาเอาดีทางมวยสากลสมัครเล่นครับ แม่โดนกดครับ เยอร์ตูการขยับมา ต่อยหมัดแลกกันเข้าหน้าเหมือนกันครับแต่ธานีก็สวนโดนลำตัวครับ หมัดออกหมัดได้แม่นยำกว่าครับธานี ขยับหลอกขยับหลอกหลบได้ครับธานี เดี๋ยวตูการมาบวกวงใน โอ้ยโดนมาวงในนี่น่ากลัวทีเดียวครับสำหรับเยอร์ตูการ ธานีต้องอย่าไปแลกครับวงใน แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกแรกไปแล้วครับ นี่ครับเฮดโค้ชชาวไทยครับโค้ชใหญ่ครับโอมามาลากอนครับ เฮดโค้ชชาวคิวบาครับ เป็นการแข่งขันใน รอบรองชนะเลิศครับ อันนี้กองเชียร์ทีมไทยครับสตาฟโค้ชครับ ก็ยังมี แก้วพงประยูนก็มาดูครับ มาดูยกที่สองกันต่อครับ เดี๋ยวดูการขยับต่อเลยครับโดนเหวี่ยงหมัดลูกนี้ของธานีก็เสียหลักอีกแล้วครับเยอร์ตูการ เดินก้มหน้าก้มตาเดินเข้ามาแล้วครับเยอร์ตูการโดนหมัดซ้ายธานีเข้าหน้าบิดเลยโอ้ยเข้ามาอีกแล้วครับหมัดซ้ายของธานีนี่ออกได้แม่นยำครับ เยอร์ตูการพยายามกดดันเดินบุกเข้ามาแต่โดนหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้โห ถือว่าออกอาวุธได้แม่นครับสำหรับธานีครับ โดนอีกแล้วครับเยอร์ตูการ แกต่อยมานี่ยังจั่วลมอยู่ครับ กรรมการเตือนบอกว่าธานีก้มต่ำเกินไปครับ แลกหมัดซ้ายครับมาต่อตัดลำตัวได้เหมือนกันโอ้โห ต่อยหน้าหงายเลยครับธานีออกหมัดซ้ายโอ้โหเอาอีกแล้วครับ หงายเลยครับสำหรับเยอร์ตูการแกเข้ามาบวกหมัดพยายามออกอัปเปอร์คัตครับตัดลำตัว ธานีครับ วันนี้ต่อยได้สวยครับสำหรับหมัดซ้ายตรงครับเข้าใบหน้านี่หงายไปหลายดอกครับ นี่ถ้าเป็นพวกหมัดหนักๆนี่มีโอกาสน็อกแล้วนะ สำหรับธานีนี่เป็นมวยฝีมือครับ หมัดอาจจะไม่หนักครับแต่ว่าเน้นทำแต้มครับ เน้นเข้าเป้าครับ ต่อยเข้าเป้าเยอะก็มีโอกาสชนะแหละครับกรรมการ เพราะว่ากฎกติกาใหม่นี่ไม่ได้ให้คะแนนเป็นหมัดแล้วครับเป็นการให้คะแนนแบบ การออกอาวุธครับ ใครที่ดูดีกว่าก็เป็นผู้ชนะไป เป็นการตัดสินด้วยสายตาแหละครับ โอ้ยแลกหมัดลูกนี้โดนทั้งคู่ครับ ธานีก็ออกหมัดซ้ายสไตล์ถนัดครับเยอร์ตูการแกเดินบี้ตลอดครับ ต่อยขวามาโดนธานีต่อยซ้ายไปสองทีครับ แหมเสียหลักอีกแล้วครับเยอร์ตูการบิดคอเล็กน้อยแล้วก็โดดเข้ามาหาเลยครับ บี้ติดมุมครับดันมา ดันออกมาก่อนธานีก็จับล็อกคอไว้ไม่ให้ต่อย กรรมการต้องเตือนครับอย่าอย่าไปโน้ม เยอตูการเดินมาอีกครับ เดินมาหาเหลี่ยม พยายามจั่วครับ ยังจั่วลม จ้วงมาครับ ว่ายน้ำเข้ามาแล้ว เยอตูการโอ้โหซ้ายขวาโดนโดนเหมือนกันครับธานีโดนเหมือนกันแต่ธานีก็ยังมีหมัด หมัดซ้ายนำนี่ยังทำได้ดีครับ ซ้ายนำแล้วฮุกขวาตาม เยอตูการเดินเข้ามาหาวงในธานีก้มหลบครับ เยอตูการนี่แกออกเป็นชุดแต่ว่ายังโดนไม่เต็มครับ ส่วนใหญ่จะหลบไปได้หมดครับสำหรับธานีครับ โอ้ยหมัดซ้ายขวานี่ก็เข้าหน้าเหมือนกันครับ ของเยอตูการครับนี่ครับโอ้ยธานีโดนเหมือนกันครับซ้ายขวา พยายามตัดลำตัวครับเยอตูการ ธานีต้องกอดก่อนครับโอ้ยโดนบวกหมัด เข้าใบหน้าเหมือนกันครับ แล้วก็หมดยกที่สองเลยครับ ถือว่ายังสูสีครับ นี่ก็เจ้าบอลครับแสงมณีสอเทนโพครับ พงศกรสิทธิเดชครับตกรอบแปดคนไปแล้วครับ ในการทำการแข่งขันในรอบแปดคนนี้แพ้นักชกจากคีร์กิสถานไปครับน่าเสียดายครับสำหรับแสงมณีครับ มาดูกันต่อครับยกที่สามสำหรับธานี ขยับมาครับ กรรมการเตือนก่อนครับว่า มีการกอดกันครับต้องปล่อย Yertugan Zeinlinov ครับเดินเข้ามา ธานียังมีหมัดแรกครับสวนเข้าไปแล้วขยับฉากหนีครับ ไม่ให้เป็นเป้านิ่งครับ จิ้มหมัดซ้ายมา ยามแรกหมัดลำตัวครับ หลบได้สวนหมัดเข้าหน้าครับ ธานีต่อยได้เข้าเป้าชัดเจนครับ ส่วนเยอตูการแกพยายามตัดลำตัวครับ หมัดซ้ายลูกนี้มาอีกแล้วครับเข้าที่เฮดการ์ดเต็มๆเยอตูการตัดลำตัวครับ ต่อยขวายังหลุดไป เยอตูการครับตอนนี้ กระโดดใส่ครับกระโดดใส่ต่อยลำตัวโดนเหมือนกันครับแต่ ธานีก็พอโดนแล้วก็โต้ทันทีครับ นี่ครับซ้ายลำตัว ซ้ายลำตัวแต่เข้าไปก็โดนครับโดนทุบคืนมาเหมือนกัน แม่เริ่มมันจะดูว่าจะช้าช้าไปแล้วครับสำหรับธานี เยอตูการแกเดินบี้แล้ว รัวหมัดแล้วครับเยอตูการ ซ้ายขวาหลอกล่อมาครับ ธานีต้องกอดเบรกเกมก่อนครับเบรกเกมคู่ชกก่อน ดันไว้ครับพยายามดันกันไว้วัดพลังครับ ซ้ายมายังโดนเหมือนกันแต่เยอตูการแก บีหนักแล้วครับ หนึ่งสองลำตัว ตัดลำตัวอย่างเดียวครับตอนนี้เยอตูการ ธานีก็ออกหมัดซ้ายนำไม่ให้เข้าครับไปที่ใบหน้าครับ แหลกหมัดหนึ่งสองสามสี่โอ้หายใจแทบไม่ทันแล้วตอนนี้ธานีต้องกอดครับ เยอตูการแกเดินหนักเลยครับ มาอีกแล้วครับซ้ายโอ้โหซ้ายขวาใบหน้าครับหลบได้ครับธานีต่อลำตัว เยอตูการพยายามตัดกับตัดลำตัวคืนครับมีอัปเปอร์คัตครับ ธานีล็อกไว้เลยนี่ล็อกได้หลบได้โอ้โหแลกกันสนุกเลยครับตอนนี้ ปลายยกสามแล้ว ต่อยซ้ายมาหน้าหงาย ต่อยซ้ายมาอีกธานี เยอตูการเดินเข้ามา ต่อยโดนไปเต็มๆครับธานีหมัดซ้ายแกแม่นยำจริงๆครับวันนี้ เยอตูการขยับเข้ามาอีกแล้วครับ ธานีวันนี้ต่อยซ้ายได้ชัดเจนหลายครั้งครับ ขยับขยับมาโดนซ้าย เข้ามากอดไว้ครับธานี แต่ต้องชมครับวันนี้ธานีแกออกหมัดได้แม่นยำครับ โอ้โหแต่โดนหมัดขวาของเยอตูการเหมือนกันครับธานีต้องระวังครับ มีเสียงโห่โหเล็กน้อยครับ ธานีไปกดครับ กองเชียร์คาซัคสถานนี่ก็ทีมงานเจ้าทีมงานนักกีฬาอะไรครับ กองเชียร์เยอะครับ หมดยกสุดท้ายครับหมดยกที่สามธานีก็ชูกำปั้นเลยครับ เจ้าตัวก็มั่นมั่นใจครับ ต้องดูการให้คะแนนครับแน่นี่หน้าตาของ Yertugan Zeinlinov ครับยังเด็กอยู่เลยครับ มวยสากลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียครับ
Thirty, twenty-seven, thirty, twenty-six, thirty, twenty-eight, and the winner is
โอ้โหแล้วก็ ประกาศคะแนนมาสามคนนี่ ออกมาชัดเจนครับขาดลอยครับสามต่อศูนย์ครับ
และ สามสิบต่อยี่สิบแปด
สามสิบ ยี่สิบหก สามสิบ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็สามสิบ ยี่สิบแปดครับโอ้โหชนะขาดลอยเลยครับสำหรับธานี นะรินรัมย์ครับเอาชนะคะแนน Yertugan Zeinlinov ไปได้ครับก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับนักมวยจากเกาหลีใต้ครับ ฮานยังฮุนครับ นี่หลังเกมก็รับเงินอัดฉีดทันทีครับจากนาวาอากาศเอก สมยศจุลเสนครับ สามพัน บาทครับ ได้รับทันทีหลังชกเสร็จครับแมตช์ชิงก็คิด